ก็สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วกับอีสานคักโพดเปตองครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่สนามเปตองหมู่บ้านพฤกษาสีครับผม มาชมการแข่งขันเปตองยามเย็นประเภททีมคู่ครับผม ระหว่างป๋าหวานคู่กับพี่ยาวเจอกับ พี่ซาร่าเจอกับพี่ยาวคู่กับพี่ยาวเจอกับป๋าหวานคู่กับพี่โอครับผม พี่ซาร่าเข้ามาไม่เปลี่ยนครับ ก็หลุดเหมือนกันครับอาจารย์ยาวต้องเข้าคุมครับผมถูกนี้สวยงามครับผมแก่นติดแก่นเลย พี่โอครับพี่โอจะว่าอย่างไรครับ มาครับผม ตีเปลี่ยนเต็มใบแก่นออกเสีย1แต้มครับ เอาละ <laughs> ก็ใช้สกอร์7แต้มเกมครับผม ครับผมมาดูกันต่อไม้ที่2ครับ นี่คือนัดชิง เปตองยามเย็นแน่ให้มันตื่นเต้น สวยงามครับพี่ซาร่าเข้า เกือบจะติดกับแก่นเลย เอาละครับป๋าหวานครับค่อนข้างที่จะไกลหน่อยนะครับผมนะครับผม ป๋าหวานครับป๋าหวาน ยังจะเข้าเปลี่ยนอีกเหรอ ยังไม่เปลี่ยนครับ สวยแล้วครับต้องเรียกมือตีพี่โอครับผม พี่โอคลองสามครับ ครับ พี่โอตีเปลี่ยนครับ โดนลูกตัวเอง นิดเดียวครับนิดเดียว เอาไหมครับ เต็มใบครับผมสนั่นเลยครับโอ้โหติด นับ2
ดีมากเลย
ครับพี่ซาร่าต้องเข้าไปตัดสกอร์อีกสักเม็ดไหม ตัดเข้าไปอีก สวยงามครับอ้าวทีเด็ดพี่ซาร่า ต้องตีครับผม เอาแล้วพี่โอ เหลือ1ปลาหวานก็เหลืออีก2ไม่เป็นไรครับ ต้องตีอย่างเดียวแล้วค่อยเก็บตกเอา ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามเปตองหมู่บ้านพฤกษา4คลองสามคลองหลวงปทุมธานี ตีอัดไปเลยครับเปลี่ยนครับผม เอาละครับพี่ยาวของเราครับก็น่าจะตีเปลี่ยนเหมือนกันครับ เอาแค่เปลี่ยนครับ อ้าวปลาหวานแล้วครับ จากมือเข้าจะกลายเป็นมือตีแล้วครับต้องตี ปลาหวาน เอาแล้วครับส่งซิกกันแล้ว นี่ ชนะได้แชมป์ไปครับ ตึ๊บ ข้ามไปนิดเดียว ต้องตีซ้ำครับตีซ้ำ ตีหรือเข้า น่าจะเข้าว่างั้นครับส่งซิกกับพี่โอ เอาครับ ได้มาหนึ่งแล้วครับผมเข้าทำแต้มอย่างเดียว ชนะได้แชมป์ไปครับ2ครับผม เข้านับ3ได้ไหม สวยงามครับ3แต้มครับออกนำไปเป็น4-0นะ5โอ้โห5แล้วครับ เอาแล้วป๋าหวาน งานงอกแล้วครับ <laughs> ป๋าหวานงานงอกแล้ว พี่ซาร่าออกนำไป5-0เอาแล้ว พี่ซาร่าจะได้แชมป์ไหมครับลูกขึ้นอยู่กับ ลูกแรกครับผม ถ้าเข้าคุมแก่นได้สวยก็ กดดัน ป๋าหวานได้เยอะอ้าวครับแค่นี้ก็พอครับเอาแล้วป๋าหวานจะว่าอย่างไร ป๋าหวาน เจอพี่ซาร่าป๋าหวานจะเล่นออกไหม เปลี่ยนครับ แน่นอนจริงๆไม่ยอม ครับ พี่ยาวของเรา ตีโดนนับหนึ่งตีติดนับสองเอาแค่เปลี่ยนครับผม พี่โอของเราแล้วครับ โอ้ จับแน่นๆลูกต่ำไปครับ ลอยต่ำไป ต้องสูงกว่านี้ครับ นี่ครับอย่างนี้ครับผม2แต้มติด อ๋อพี่ซาร่าครับ เฮ้ยไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนอีกนิดนึงครับ ถ้าเข้าได้ลูกนี้เปลี่ยนได้สวยอ้าว เปลี่ยนไหมครับมาดูนะครับผมว่าน่าจะยังหรือเปล่า น่าจะยังหรือเปล่า
ยังจ้า
ยังก็ต้องตีแล้วครับ
ยังจ้า
ตีเกมอย่างเดียวครับพี่ยาวของเราครับไม่ต้อง อะไรแล้ว ก็ถือว่าดีครับพี่ซาร่า เอาแก่นมาด้วย
เขาเลื่อยเราแล้วปลาหวาน
เอาละ พี่ยาวตีโดนเรา เอาครับ ตีออกไปก่อนว่างั้นครับจะให้ป่าวันเข้าง่ายๆ พี่โอครับตอนนี้ยังตามอยู่0-5ครับ ทุกแต้มมีความหมายครับผม เข้าง่ายแล้วครับป๋าหวาน ป๋าหวานเหลือกี่แต้ม เหลือกี่ลูกเหลือ2เข้าได้หมดก็เป็น3ครับเอาครับ <laughs> ยังหนึ่งอยู่ยังหนึ่งอยู่ครับ2แต้มครับ2แต้มเอาครับผม มาสู้กันต่อครับตามมา เป็น2-5ครับ พี่ซาร่า ต้องหนีสู้ไหม
สู้
<laughs> นี่นะ ก็ใช้สกอร์7แต้มเกมครับพี่ซาร่าก็ขอแค่2แต้ม
ยังไงก็เป็นของเรา
ป๋าหวานยังไม่ยอมง่ายๆว่างั้น ได้ขึ้นมาชิงกว่าจะขึ้นมาได้ ผ่านยอดฝีมือ เอาละ ป๋าหวานจะขึ้นคุมแก่นก่อน เอาครับก็ถือว่ายังอยู่ในโซนครับ คนแบบ เลยแก่นไปป๋าหวานบังกล้องหน่อย พี่ซาร่าตรงๆครับพี่ซาร่า เอา ค่อนข้างสวยงามเอาแค่เปลี่ยนครับ พี่ซาร่าเปลี่ยนลูกต่อลูกก็ถือว่าโอ้แล้วครับผม ก็เป็นลุ้นกันกับมือตีเอา ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่จะมา เล่นมาเยี่ยมมาเยียนครับสามารถมาได้ครับ จะมาถอนถั่วอะไรก็มาได้ครับผมยินดีต้อนรับ ชมรมเปตองคลองสามของเราครับ สามารถมาได้ครับ พี่โอตีนับสองครับ ตีโดนนับสองตี ติดนับสาม สวยงามครับติดครับผม เอาแล้วครับพี่ซาร่า สามอยู่นะครับพี่ซาร่า เราต้องเข้าเปลี่ยนให้ได้ครับ สวยงาม เอาแล้ว ลูกต่อลูกครับพี่โอถ้าตีติดก็นับสี่ครับ ตกต่ำไปนิดเดียว ต้องซ้ำครับ ป๋าหวานบอกว่าใส่ไปครับใส่ไปข้ามไปโอ้โห เอาแล้วป๋าหวานงานงอกแล้วครับ คุมไม่อยู่ครับไม่อยู่ละ แชมป์ก็กลายเป็นพี่ซาร่าไปครับ เอา พี่โอสั่งให้ป๋าหวานตี ตึ๊บ เข้าเกมครับพี่ยาวครับผมจะเข้าได้ไหม เกมไหมครับผม ฮะ เกมไหมเกมไหมครับเกมไหม เอาครับ <laughs> จะว่าอย่างไรจะว่าอย่างไร ตีเกมว่างั้นครับ หรือจะเคาะ ได้หลายอย่างครับผม ได้ น่าจะตีครับผมตีเกมอย่างเดียว เอาครับขึ้นอยู่กับลูกนี้ครับผม อ้าวไม่เกมครับผมพี่ยาว โอ้โห เหลือสามลูกไม่เกมเอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้วครับ ป๋าหวานกับพี่โอคึกขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห เหลือสามลูกเข้า แค่ลูกเดียวเกมเข้าทำไม่ได้ครับ เอาแล้วครับพี่ซาร่าครับผม พี่ซาร่าจะ เหนื่อยขึ้นอีกแล้วครับ มาครับ ยังถือว่าอยู่ในโซนห่างๆนิดนึงไม่เป็นไรครับ ป๋าหวานล่ะ ป๋าหวาน จะเข้าเปลี่ยนไหมครับลูกเกมสวยงามครับเอาแค่เปลี่ยน ตอนนี้ก็ สกอร์อยู่ที่6-2พี่ซาร่าเข้าเกมอย่างเดียวครับโอ้ยแรงไป เอาใหม่แล้วครับพี่ซาร่า อ้าวถือว่าแรงอีกแล้วครับ งานเข้าอีกแล้วพี่ยาวของเรา ขอแค่แต้มเดียวเกม อ้าวครับ สวยงามครับ <laughs> เอาแล้วพี่โอครับพี่โอ ต้องตีครับ ถ้าตีโดนมีโอกาสพลิกได้ครับ แต่ขึ้นอยู่กับพี่ยาวของเรา พี่ยาวยังเหลืออยู่2ลูก ตกต่ำอีกแล้วครับพี่โอลูกแรกเป็นการวัดระยะ ลูกสองจะตีติด ว่างั้นจุดเดิมครับ ลูกเกมคา สงสัยต้องส่งไม้ต่อให้ <laughs> ป๋าหวาน พี่โอของเรา จุดเดิมครับผมโอ้โห พี่ซาร่าได้ลุ้นตลอดครับผม เมื่อกี้ เอาป๋าหวานครับ ขึ้นอยู่กับป๋าหวานครับ เข้าก็ไม่ได้ต้องตีติดอย่างเดียวครับ ป๋าหวานนี่ ลูกสำคัญแกชอบจะตีติดนะครับ ตกตามไปครับ สงสัยจะรอดหรือไม่รอดดูลูกนี้ครับผม เกมครับผมสุดยอดจริงๆครับพี่ซาร่าเป็นฝ่ายชนะ ป๋าหวานไปด้วยสกอร์7-2ครับได้แชมป์ไปในรอบนี้ครับผมก็ถือว่าเก่งกันทั้งสองทีมครับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม